เฮ้ยอะไรเนี่ย อะไรอ่ะ ให้ทายดิอะไร เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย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 โอ้ย นั่งเฉยๆก่อน นี่ มันมาจากไหนนะ มาดูหน่อยดิ อ๋อ จากแฟรงก์เฟิร์ตอะ โอ้ ไกลมากเลยเนี่ย มันข้างในมีอะไรนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งเฉยๆนั่งเฉยๆก่อน
อ่านะมันนี้มันมีอะไรอยู่
นั่งเฉยๆก่อนนั่งเหมือนป๊าป๊านี่นั่งกอดอกนั่งกอดอกด้วย นั่งขัดสมาธิด้วยไม่แบกขางั้นเออนั่งดีๆโอเค อ่าป๊าจะแกะดูแล้วนะ มีอะไรเนาะ ปึ๊บปึ๊บอ่า อุ้ยแกะยากจังเลยเนี่ย เดี๋ยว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 นั่งเฉยๆก่อน มาแกะไม่ออกอ่ะ อืม อะไรเนาะ เดี๋ยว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 นั่งเฉยๆก่อน กอดอกกอดอกนั่งตรงนู้นนั่งตรงพี่หมีนู่นนั่งตรงพี่หมีนู่น นั่งดีๆนั่งขัดสมาธิ
เอาพี่หมีมานั่งดีกว่า
เออนั่งรอนั่งรอ เอ๊ะอะไรนะ ปึ๊บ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 เอ๊ะเอออย่าพึ่ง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  นั่งตรงพี่หมีก่อน พักแกะก่อน อืม เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆนั่งกอดอกนั่งกอดอก ปึ๊บ
ว้าว
ยัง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 ฟ้าบอกให้กอดอกไว้ไง
กดโอไปเดียว
นั่งตรงพี่หมีสิจะขยับมาทำไมแล้วนั่งไกลๆก่อน
ฮัลโหล วุฒิ
เดี๋ยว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 ใจเย็นๆ
แย่ ตั้งแต่ได้ยัง
ได้แล้ว เดี๋ยวป้าดูก่อนนะ มาจากเยอรมันนั่นเนี่ย ข้างในเป็นไรนะ เดี๋ยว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 ป้าบอกให้นั่งเฉยๆไง เดี๋ยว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  ป้าดูก่อนดิ เฮ้ยอะไรเนี่ย อะไรอ่ะ ให้ทายดิอะไร เฮ้ย เฮ้ย อะไรเอ่ย
หมดแก
อะไรเอ่ย เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ย
หมด
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
หมดแก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
หมดแก
หยุดไม่อยู่แล้ว โอ้ โอ้
หมดแก
เดี๋ยว
กุยเดือ
โอ้ ชอบเปล่า
ใช่ใช่ใช่
ชอบเปล่า ไม่ได้ถามว่าใช่เปล่า
ชอบชอบ
ชอบชอบเปล่า ทำไงก่อน
แต่คุณครับ
เอามือเอามือด้วย ยกมือด้วย
ขอบคุณครับ แล้วบอ เฮ้ย
โอ้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีคน
เอาไหมจะเอาไหม
เราจะเอา
ไหน
แฮปปี้
อืม